อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทวิปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยาชคุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทวิปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยาชคุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทคุสาปธรรมเมเทเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกาปยิ